สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะกับห้องเรียนออนไลน์ ช่องครูอรสอนภาษาไทยค่ะ วันนี้ครูอรจะมาสอนเราในเรื่องระดับภาษา ส่วนเนื้อหาของเราจะเป็นยังไงนั้น ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ระดับภาษา ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุประสงค์การเรียนรู้ของเรานะคะ ก็คืออธิบายลักษณะของภาษาระดับต่างๆได้ แล้วก็สามารถระบุระดับภาษาได้นะคะ สุดท้ายสามารถใช้ภาษาระดับต่างๆได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนั่นเองค่ะ เรามาดูที่ความหมายของระดับภาษากันก่อนนะคะ ระดับภาษาหมายถึงความลดหลั่นของถ้อยคำและการเรียบเรียงถ้อยคำที่ใช้ โดยพิจารณาตามโอกาสหรือกาลเทศะ ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่เป็นผู้สื่อสารและตามเนื้อหาที่สื่อสารการศึกษาค่ะ การศึกษาเรื่องระดับภาษานะคะ อาจจะพิจารณาได้หลายวิธีตามหลักเกณฑ์ต่างๆ เช่น พิจารณาตามฐานะของบุคคล ตามเนื้อหาและตามกาลเทศะที่สื่อสารค่ะ เรามาดูประเภทของการใช้ระดับของภาษากันนะคะ 1นะคะ ภาษาระดับพิธีการ ซึ่งเป็นภาษาที่สมบูรณ์แบบ รูปประโยคถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ มีความประณีตงดงาม อาจใช้ประโยคที่ซับซ้อนและใช้คำระดับสูงค่ะ เรามาดูการใช้ภาษาระดับพิธีการนะคะ จะใช้ในที่ประชุมใหญ่ที่จัดขึ้นเป็นพิธีการ ทุกถ้อยคำต้องเลือกเฟ้นอย่างสละสลวย และผู้ส่งสารเป็นผู้กล่าวอยู่ฝ่ายเดียว มักมีการเตรียมการล่วงหน้าค่ะ ภาษาระดับนี้จะใช้ในโอกาสสำคัญสำคัญ เช่น งานราชพิธี วรรณกรรมชั้นสูง เป็นต้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างการใช้ภาษาระดับพิธีการนะคะ ขอพระบรมเดชานุภาพมหึมาแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช จงคุ้มครองประเทศชาติและประชาชาวไทย ให้ผ่านพ้นสัพพะอุปัทวพิบัติทั้งปวง อริราชศัตรูภายนอกอย่าล่วงเข้าทำอันตรายได้ ศัตรูหมู่พาลภายในให้วอดวายพ่ายแพ้ภัยตัว บันดาลความสุขความมั่นคงให้บังเกิดทั่วภูมิมณฑล บันดาลความร่มเย็นแก่อเนกนิกรชน ครบคามเขตขอบขันธสีมา ประเภทของการใช้ระดับของภาษาประเภทที่2นะคะ ภาษาระดับทางการ หรือภาษาทางการ ภาษาราชการ ซึ่งเป็นภาษาที่สมบูรณ์แบบ รูปประโยคถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ เน้นความชัดเจนตรงประเด็น ลักษณะของระดับภาษาระดับทางการนะคะ ก็คือ 1. ใช้ในการบรรยายหรืออภิปรายอย่างเป็นทางการในที่ประชุม 2. งานเขียนสาธารณะ 3. อาจใช้ถ้อยคำตรงไปตรงมาไม่ใช้คำฟุ่มเฟือย 4. ผู้ส่งสารและผู้รับสารเป็นบุคคลในวงการเดียวกัน แต่ไม่สนิทคุ้นเคยกันค่ะ ซึ่งจะใช้ในโอกาสสำคัญที่เป็นทางการ เช่น หนังสือราชการ วิทยานิพนธ์ รายงานทางวิชาการ การกล่าวปราศรัย การกล่าวเปิดงานสำคัญต่างๆ เป็นต้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างการใช้ภาษาระดับทางการกันนะคะ บทละครไทยเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของวรรณกรรมไทย เป็นวรรณกรรมที่ประพันธ์ขึ้นทั้งเพื่ออ่านและเพื่อแสดงรูปแบบที่นิยมกันมาแต่เดิม คือบทละครรำ ต่อมามีการปรับปรุงละครรำให้ทันสมัยขึ้นตามความนิยมแบบตะวันตก จึงมีรูปแบบใหม่เกิดขึ้นได้แก่ ละครดึกดำบรรพ์ ละครพันทาง เป็นต้นค่ะ ต่อมาเรามาดูประเภทที่ 3 นะคะ ภาษาระดับกึ่งทางการ ซึ่งเป็นภาษาที่ยังคงความสุภาพแต่ไม่เคร่งครัดแบบภาษาทางการ บางครั้งอาจใช้ภาษาระดับสนทนามาปนอยู่ด้วยค่ะ เรามาดูลักษณะภาษาระดับกึ่งทางการนะคะ จะใช้ในที่ประชุมเล็กหรืออภิปรายกลุ่มย่อย เนื้อหาเป็นเรื่องทั่วไปใช้ศัพท์วิชาการเท่าที่จำเป็น อาจมีการโต้ตอบโต้แย้งกัน และอาจใช้ภาษาระดับทางการปะปนระดับกันเองค่ะ ส่วนใหญ่จะใช้ในการติดต่อธุรกิจการงาน หรือใช้สื่อสารกับบุคคลที่ไม่คุ้นเคย หรือมีคุณวุฒิและวัยวุฒิสูงกว่า หรือการบรรยายการประชุมต่างๆค่ะ เรามาดูตัวอย่างการใช้ภาษาระดับกึ่งทางการกันนะคะ ฉะนั้นในช่วงเรียนอยู่ระดับมัธยม ผู้ที่ขยันมุ่งมั่นจะเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้ จะไม่สนใจสิ่งแวดล้อมรอบกายทั้งสิ้น ยกเว้นสิ่งที่เขาคิดว่าจะสามารถทำให้เขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ ชีวิตนักเรียนมัธยมจึงมีแต่ติว ติว และติว กีฬาฉันไม่เล่น กิจกรรมฉันไม่มีเวลาทำ และยิ่งห้องสมุดฉันไม่ทราบว่าจะเข้าไปทำไม เพราะเวลาทั้งหมดจะต้องใช้ท่องตำราอย่างเดียว แล้วก็มักจะประสบความสำเร็จตามที่คิดเสียด้วย คือสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ มาดูประเภทที่ 5 กันนะคะ ภาษาระดับไม่เป็นทางการ ก็คือภาษาที่ไม่เคร่งครัดตามแบบแผนที่ใช้ในการสื่อสารทั่วไปในชีวิตประจำวัน หรือโอกาสทั่วๆไปที่ไม่เป็นทางการค่ะ ภาษาระดับไม่เป็นทางการนะคะ จะใช้ในการสนทนาโต้ตอบระหว่างบุคคลไม่เกิน 4-5 คน ใช้ในโอกาสที่เป็นส่วนตัวและเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปค่ะ ตัวอย่างการใช้ภาษาระดับไม่เป็นทางการนะคะ จากกรณีที่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเกจิดังแห่งวัดบ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ได้อาพาธลงอย่างกระทันหัน มีอาการอ่อนเพลียอย่างหนัก เนื่องจากต้องตรากตรำทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล และเคาะหัวให้กับบรรดาศิษยานุศิษย์จนไม่มีเวลาพักผ่อน เกิดอาการหน้ามืดจนกระทั่งลูกศิษย์ต้องหามส่งโรงพยาบาลมหาราช นายแพทย์เจ้าของไข้ได้ตรวจร่างกายแล้ว แจ้งให้ทราบว่าเป็นไข้หวัด ประเภทของระดับภาษาชนิดสุดท้ายนะคะ ชนิดที่ 5 ภาษาระดับกันเองหรือภาษาปาก เป็นภาษาพูดที่ใช้สนทนากับบุคคลที่สนิทคุ้นเคย ใช้สถานที่ส่วนตัว หรือในโอกาสที่ต้องการความสนุกสนานครื้นเครงนั่นเองค่ะ ลักษณะภาษาระดับกันเองนะคะ จะใช้ในวงจำกัดมากๆ สถานที่มักเป็นที่ส่วนตัว เนื้อหาของสารไร้ขอบเขตค่ะ ภาษาที่ใช้เป็นภาษาพูดที่ไม่เคร่งครัด อาจมีคำตัด คำแสลง คำต่ำ คำหยาบปะปนกันไป โดยทั่วไปนะคะไม่นิยมใช้ในภาษาเขียน ยกเว้นงานเขียนบางประเภท เช่น เรื่องสั้น นวนิยาย ภาษาข่าว หนังสือพิมพ์นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างการใช้ภาษาระดับกันเองหรือภาษาปากนะคะ มึงจะไปไหนไอ้มั่น กูสั่งให้ปล่อยมันไว้อย่างนั้น ไม่ต้องสนใจ กูอยากนั่งดูมัน มองมันตายช้าๆ เลือดไหลออกจนหมดตัว และหยุดหายใจในที่สุดถึงจะสมกับความแค้นของกู ก็สรุปได้ว่านะคะ ระดับภาษาก็คือ ความลดหลั่นของถ้อยคำและการเรียบเรียงของถ้อยคำนะคะที่ใช้ โดยพิจารณาตามโอกาสหรือกาลเทศะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่เป็นผู้สื่อสาร และตามเนื้อหาที่ต้องการสื่อสารค่ะ ซึ่งประเภทของการใช้ระดับภาษานะคะ แบ่งออกได้ทั้งหมด 5 ชนิดนะคะ ก็คือ 1. ภาษาระดับพิธีการ 2. ภาษาระดับทางการหรือภาษาทางการ ภาษาราชการค่ะ 3. นะคะ ภาษาระดับกึ่งทางการ 4. ภาษาระดับไม่เป็นทางการ และสุดท้ายนะคะ ภาษาระดับกันเองหรือภาษาปากนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้ศึกษาเนื้อหาของเรามากพอสมควรแล้วนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดพัฒนาความรู้กันบ้างดีกว่า ใบงานของเรานะคะก็คือให้นักเรียนเปลี่ยนคำจากภาษาไม่เป็นทางการที่ครูกำหนดให้นะคะ ให้เป็นภาษาทางการให้ถูกต้อง โดยเขียนลงในสมุด จากนั้นก็ให้ถ่ายรูปและก็ส่งครูในอัลบั้มไลน์นะคะ น่าจะเสร็จกันแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันดีกว่า โรงหนังนะคะ ภาษาทางการคือโรงภาพยนตร์ ใบรับรอง ภาษาทางการคือหนังสือรับรอง ใบขับขี่ ภาษาทางการคือใบอนุญาตขับขี่ สแตมป์ภาษาทางการคือดวงตราไปรษณียากร ตีตรา ภาษาทางการคือประทับตรา ผัวเมีย ภาษาทางการคือคู่สมรสนะคะ มอไซค์ภาษาทางการคือรถจักรยานยนต์ รถเมล์ภาษาทางการคือรถประจำทาง ตายภาษาทางการคือเสียชีวิตนะคะ พูดโกหกภาษาทางการคือพูดเท็จ และก็ข้อสุดท้ายนะคะ อ้วกภาษาทางการคืออาเจียนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกกันเยอะไหมเอ่ย ถ้ามีข้อสงสัยในข้อที่ครูเฉลยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกับครูได้เพิ่มเติมที่ช่องแชทได้เลยนะคะ สำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะ เรื่องระดับภาษาก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ครูอรสอนภาษาไทยก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามช่องครูอรสอนภาษาไทยด้วยนะคะ